ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนแพรว่ามาแล้วมาอีกแล้ว วันนี้นั่งกินข้าวในบ้านอาหารเช้าของแพรเด้อ อาหารเช้าแบบ แบบหนักหน่วงเหมือนเดิมแม่ทำมาให้ มีน้ำพริก มีผักต้มเนาะผัก ถั่วต้ม ก็ฟักทองต้มจะกินแบบบ้านนอกบ้านนอกเองเนี่ยแหละ เนื้อทอด แล้วก็ ผึ่งย่าง ใครเคยกินผึ่งย่างทุกคน ผึ่งใหญ่น่ะ ย่างแบบว่าย่างเกลือ อร่อยเลย กับปลาทูทอด ไข่ต้ม เนี่ยอาหารเช้า มากินข้าวกัน เขาก็น้ำพริกแต่เช้าเลยเด้อ ไม่ค่อยกินข้าวเย็นช่วงนี้น่ะอ้วน ก็เนื้อทอด เนื้อแดดเดียว อืมอร่อย ผึ่งย่างเลยยังอร่อยเลยแม่ย่างอ่ะ เพราะว่าแถวบ้านแพ้เขาไม่มีขาย เขาจะขายผึ่ง อยู่ข้างถนนน่ะ เขาไปหามา ไปหามาจากป่า กินปลาทู ทูทอด อืม เออนี่ นี่น้องถามไปมา น้องหรือพี่ก็ไม่รู้ เรื่องที่ว่า เขาแชร์กันน่ะ ในใน เฟซบุ๊ก เน่ะที่ว่าหางานไปเก็บผลไม้ฟินแลนด์น่ะ เขาถามแพร ว่ามันจริงไหมว่าได้เงินเดือนเยอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวแพรขอมาพูด มาเล่าให้ฟังเป็นคลิปหนานะเพราะว่า คนเขาชอบ เพราะว่าแพรว่าคุยเรื่องมีสาระก็ต้อง คุยไปเลยไม่ต้องกินอะไรเนี่ยกลัวเขาฟังไม่รู้เรื่อง ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง จะมาวิเคราะห์ให้ฟังก็แล้วกัน เพราะว่าแพรก็ไม่ได้อยู่ฟินแลนด์นะ ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าจากที่ประสบการณ์แล้วก็จากที่เคยเห็นมา อะไรอย่างเงี้ยเธอจะมาเล่าให้ฟังว่าคิดยังไง ว่ามันจริงไหมว่าเขาหลอกไหมอะไรอย่างงี้เนาะ ไปว่าวันนี้กินข้าวกับ ปลาทู ผึ่งย่าง ย่างกับน้ำพริก เช้าตอนนี้ยังกี่โมงเลย แปดโมง จะเก้าโมงอ่ะ ต้องรีบกินนะเพราะว่า เดี๋ยวกลับเบลเยียมเลยก็ไม่ได้กินไม่มีนะผึ่งย่าง หาไม่มี เมื่อคืนนี่กินหมูกระทะ ว่าจะอัดคลิป ไม่มีแขกมา ไม่แขกหรอกเว้ยไทยนี่แหละมาแล้วก็แบบว่านั่งแบบ สองสามชั่วโมงจนแบบว่า หมูกระทะไอ้มืดแล้วน่ะก็เลยไม่ได้อัดคลิป จะว่าแพ้น่ะกินหมูกระทะตั้งหลายรอบไปเลย ก็ไม่ได้อัดคลิปทั้งที่ไปกินอยู่ร้านมันอย่างเงี้ยเองก็มีเสียงเพลงก็ไม่กล้าอัด เพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์ใช่ไหมล่ะนี่นี่พอเองจะซื้อมากินอยู่บ้าน ก็คือรู้ไป เองนี่แต่ว่าเอง เกรงใจเขาน่ะ แล้วคนบ้านนอกเนาะเวลาคุยกันเนี่ยมันเสียงดังเวลาเองอัดคลิปน่ะ บางทีมันมันยุ่งกันโพดเนี่ยก็กลัว กลัวว่าทุกคนจะ รำคาญอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เลยไม่อัด เลยเสียหมูกระทะไปฟรีเลยเมื่อคืนสามร้อยสี่ร้อยบาท อุตส่าห์ว่าเออเดี๋ยวเขาครับก่อนขออัด ก็ไม่กลับเดี๋ยว แต่เขาก็จะกินดาเลยจากว่าแต่เขามานั่งกินเบียร์ได้ แต่ว่า ยังว่าเนาะเขามาหานั่งคุยได้ไงเองก็ไม่กล้าอัดนะอืม ผึ้งใหญ่เนาะ เขาเรียกผึ้งอะไรผึ้งใหญ่อ่ะ อืม ผึ้งหลวงอืม เพราะว่าถ้าเป็นผึ้งนั้นน้อยๆอันนั้นเขาเรียกผึ้งมิ่มเนาะ แต่นี่แบบว่ารังมันจะแบบ ใหญ่ๆเขาจะแบ่งมา เขาก็ปลาทูทอดเนี่ย ทาน้ำพริกนี่แค่นั้นก็พอเลยเด้แค่นั้น แพทไม่ค่อยกิน หม้อซั่วเนาะของแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแพทก็ไม่ค่อยกินหรอก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว มากินต่อมาอิ่ม อืมจะทำอะไรลูกมึงขายเลย มาดีสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยสวัสดีป้าป้าแล้วนะป้าป้าลุงลุงก่อนเลย มาเลยเลย ยังไม่หวีผมเลยไอเดียน่ะเพิ่งตื่นนอนทุกคน ยังไม่อาบน้ำเลย เขายังจะอิ่มเลย
โอ้ถามนั่นเรียนไม่ได้หรอก ถามก็ไม่กินข้าว
อยู่โคราชก็เป็นแบบอากาศ เริ่มแบบจะหนาวเลยมันหนาวเลยตอนนี้ เกือบหนาวเนาะ ลมเย็นๆอะไรแบบนี้น่ะ แต่ว่าหามาแพ็กก็ สบายดีอยู่สบายสบาย อืม งอเหลือเดียว เพื่อนวันนี้เพื่อนออกไปธุระ พ่อกินข้าวยัง
อีกกินแล้วนี่ดิ
มาเถอะ พ่ออิ่มแล้ว เดี๋ยวพ่อให้พ่อ พ่อก็จะกินกัน บ้านนี้ตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยกินข้าวพร้อมกันหรอกเลย จะกินพร้อมกันน่ะตอนเย็น เพราะว่า ปกติน่ะพ่อจะ ออกจากบ้านแต่เช้าเนาะไปทำงานไปสวนนี่ รดน้ำไปดูคนงานทำงานเนี่ยบางทีแกก็ออกหกโมงเช้าเลย บางที แกก็กินแต่เช้าแล้วแกก็ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วแกเข้าบ้านเพราะว่าสวนน่ะมันอยู่ติดถนนเนาะแต่ว่าบ้านแพน่ะมันจะเข้ามาในซอยอีกอืม ก็นั่นแหละ แกก็บางทีแกออกแต่เช้าแม่ก็ แกไม่ค่อยกินข้าวเช้าเท่าไหร่ มากินสาย ก็เลยไม่ค่อยได้กินข้าวพร้อมกันอย่างแพกินนี่ตอนเช้าแพกินแล้วแพก็จะไปไหนแพก็ไป ไอ้สีก็ไม่ค่อยกินข้าวเช้า ที่มันกินข้าวสาย
เดี๋ยวทำไมวะเดี๋ยวดูอีกแล้วกัน
ว่าเป็นประตูหน้าบ้านจ้ะ
นิดเดียว แมว
ไปแหละทุกคนงั้นน่ะคลิปนี้เนี่ยไปกินข้าวเสร็จแล้ว ละผึ่งย่างเด้อใครไม่เคยเห็นไปลองดูเด้อ
ยาย
โรยเกลือ
วิ่งมาเอาชามไปหน่วยหนึ่ง
โรยเกลือแล้วก็ ย่างอร่อย โอเคทุกคนคลิปนี้แพ้ก็ลาไปก่อนเลยเด้อใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณนายแม่ คุณนายแม่เซ็กซี่จังเลย เบล เดี๋ยวจะอยู่แบบนี้แหละธรรมชาตินะ โอเคทุกคนคลิปนี้ไปจริงๆแหละใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนเด้อกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาคลิปใหม่มาอะไรอย่างงี้มาก็จะได้เห็นคนแรกเลยเนาะจะได้เห็นแบบว่าคลิปใหม่ทุกคลิป โอเคทุกคนไปแหละ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ